สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ มีการเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมให้ดอนนี่ ฟานเดอ เบคย้ายออกจากทีมได้ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดยดอนนี่ ฟานเดอ เบคย้ายมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด 3 ปีแล้ว โดยเขาถือว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลก แต่เขาไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริง เขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมัยที่เขาอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้ออกมาเปิดเผยว่าดอนนี่ ฟานเดอ เบคไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำทีมของเอริก เทนฮาก โดยในตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคม หากมีสโมสรไหนที่ต้องการตัวเขา ทางสโมสรก็พร้อมที่จะปล่อยเขาออกไปในทันที ดอนนี่ ฟานเดอ เบคอายุ 25 ปี เคยถูกสโมสรเอเวอร์ตันยืมตัวไปใช้งาน และกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่สามารถยึดตัวจริงได้ โดยแมนยูไนเต็ดมีทั้งคริสเตียน เอริกเซนและคาเซมิโลและสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็สามารถเค้นฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ดอนนี่ ฟานเดอ เบคเป็นตัวเลือกที่ 4 ของทีมแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนที่ต้องการตัวเขา และในช่วงหลังแมนยูไนเต็ดจะมีโปรแกรมให้เล่นมากขึ้น ดอนนี่ ฟานเดอ เบคอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเอริก เทนฮากที่จะส่งลงสนามเป็นตัวจริง หากเขาสามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย